สวัสดีครับนี่ผม The Boss Review นะครับนี่ผมเพิ่งได้รับของมา นี่ครับเป็นโมเดลนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ลูฟี่ดิ ก่อนอยู่ได้ นะครับมาแกะดูเลยครับ เพิ่งได้นะผมเพิ่งเลิกงานมาเพิ่งกลับมา ก็เลยมาขอดูของกันโอเค เป็นแบบโมเดลแบบ เป็นรูปภาพนะครับเป็นอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ ใบราคาหัว ซันจิ นี่ลูฟี่ นี่อะไรวะอันนี้หลุดเหรอ อ๋อตัวนี้กาวหลุดเสียหายหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ โอเคเดี๋ยวติดได้ตัวนี้ นี่นามิ นี่อุซบครับ แล้วก็ตัวนี้ มินิชอปเปอร์ โรบิน อ๋อโรบินกันหลุด หักเลยเหรอ โอเค เสียหายไป2ตัวนะครับไปตัวนี้กัน โอเค แฟรงกี้ โซโล ดูมีตำหนินิดหนึ่งครับโซโลตัวนี้นี่ เป็นสติกเกอร์หรือว่าอะไรปะ ทั้งหมดนี่ผมก็ประมาณเท่าไหร่วะ200 กว่าบาทได้มั้ง นี่ลูฟี่ทำให้ตกใจวิ่งไปมาเนี่ย เรามาเก็บดูเลยลูฟี่ตัวแรก มันกี่ดีครับ โอเค ตามด้วยโซโล โซโลครับโซโล เดี๋ยวถ้ามีงบอยู่หน่อยก็อาจจะทำโต๊ะดีๆนะครับ โอเคนะพอได้อยู่นะ ลูฟี่เนี่ย เอากล้องหน่อย มินิชอปเปอร์ครับแป๊บนึงมินิชอปเปอร์ เกมผมก็เล่นบ้างก็ลงเล่นบ้างครับ มีอะไรก็ทำไปช่วงนี้ ดีกว่าอยู่เฉยเครียด เอาตัวนี้มาติดจาก คนละไซส์เหรอ แป๊บนึงนะครับ เด้งนี้เด้ง เก็บไว้ก่อน นี่ทำไมเด้ง ซันจิก็ดูดอ่ะ อ๋อไม่ติดกาว บางตัวก็หักไปเลยครับบางตัวก็นี่ สตึงใช่ไหม โอ้ซันจิใส่ของ มินิชอปเปอร์ได้ อ้าว โอเคได้ละ โอเคอุซบครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่ต้องแบบนี้ครับถึงเห็นนี่ก้มๆนิดนึง โอเค อุซบครับ ลองแกะรูปแป๊บนึง หักเลยครับนี่อันนี้หักเลยนี่เห็นไหม หักเลย ไม่เป็นไรครับ ผมหากาวแป๊บนึง เอากาวหายไปแล้วเนี่ย เจอละ เป็นกาวติดหน้าจอโทรศัพท์ครับกาวตัวนี้ โอเค ดูดิอยู่ไหม ไม่อยู่ครับต้องเป็นตาช้าง โอเคเดี๋ยวรอโอเค เดี๋ยวค่อยซ่อมไปเสียหายครับ โอเค ไม่เป็นไรครับของพวกนี้ก็มีพังกันบ้าง ไม่ซีเรียสครับเดี๋ยว ตาช้างอย่างเดียว มาดูโรบินบ้าง โรบินครับ โรบินก็หัก นี่ หักเลย โอ้ แบบนี้เหรอ อ๋อแบบนี้ นี่โรบินแบบนี้ นี่โรบิน พังไปแล้วครับ ทำมาข้างหลังนี่ โรบิน ที่ห้องลูกก่อน นี่ลูก โอ้กาวติด ลูกน่าจะอยู่ข้างหน้านะครับตัวนี้ นี่น่าจะแบบนี้ ตูดแบบนี้ นี่ลูกครับ แบบนี้ โอ้ติดได้อยู่โอเค ลูกโอเคลูกติดได้ โอเค เป็นโรบินดิลองโรบินดิ ถ้าโรบินตัวมันใหญ่น่าจะได้ อ๋อแบบนี้ งูคอหักคอหัก จับมือเข้าไปมือ เอาแบบนี้ ยัดเข้าไปโอเค นี่ไม่ต้องติดกาวก็ได้นี่หว่านี่ โรบิน ลุก นามิครับนี่นามิ ตัวนี้ครับนามิ นามิครับนามิ โอ้แฟรงกี้ตก นี่แฟรงกี้ครับแฟรงกี้ นี่แฟรงกี้ เดี๋ยวขยับตัวนี้ไปก่อน โอเค แฟรงกี้ นะมาดูทีละตัวครับ นี่ ลูฟี่ นามิ ลุก ลุก อันทีละตัวอ่ะ เดี๋ยว ลูฟี่ โอเค มินิชอปเปอร์ โรบิน นามิ ลุกครับ อุซป นี่ โซโล ซันจิ ซันจินี่ถือว่าโอเคนะตัวนี้นี่ ได้พอได้ แฟรงกี้ โอเคมาเล็งแป๊บนึง ตัวเริ่มแรกก็ตัวนี้ใช่ไหมแล้วก็อุซปใช่ไหม โอเค แฟรงกี้ หนึ่งเอียงแป๊บนึงนะวันนี้ก็ได้ นี่ โอเค เสียงผมอาจจะโบ๊ทนิดนึงครับ โอเค เห็นนามิว่ะนี่นามิ โอเคครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่อีกพี่นะครับตอนนี้ผมก็รอโมเดลอีก อะไรลูฟี่เกซีแล้วก็กันดั้มอีก4กล่องครับเราดูว่ากันดั้มนี่เป็นกล่องสุ่มนะครับสั่งมา สุ่มมาไม่รู้ว่าจะได้ตัวอะไร ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่พี่นะครับขอบคุณครับที่รับชม เจอกันใหม่ครับ